ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบเกษตร DIY นะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ผลไม้ยอดฮิตของจังหวัดจันทบุรีนะครับ นั่นก็คือทุเรียนครับ ตอนนี้ทุเรียนก็กำลัง ติดดอกครับกำลังจะออกผลครับ มาดูกันครับ มือใหม่อาจจะตกใจว่า โอ้โห นี่ครับ ทำไมมันร่วงอะไรขนาดนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการสลัดครับ สลัด การร่วงก็คือว่า ดอกที่ไม่ได้รับการผสมครับก็สลัดลงมาบนพื้นตรงนี้ครับ ไม่ต้องตกใจครับ ถ้ามองไปบนต้นก็ยังเหลืออีกเยอะครับ แล้วมาดูกันต่อครับ อันนี้คือดอกที่สลัดไปแล้วครับ นี่ตามพื้นก็จะเห็นนะสลัดไปแล้วนี่ก็มีสลัดต่อเนื่อง นี่ครับ ถ้ามันติดแล้วนี่ครับ ลักษณะ การติดของดอกทุเรียนก็จะมานี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือมีการนี่คือติดแน่นอนแล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ การผสมที่สมบูรณ์ครับนี่ครับ สังเกตได้ หางแย้ครับดูครับหางแย้ นี่ครับหางแย้ จะค่อยๆแห้งขึ้นไปครับนี่ครับ ตัวนี้คือดอกที่ผสมสมบูรณ์แล้ว อันนี้ก็คือจะ เติบโตได้ แล้วต้องดูอีกทีว่าการสลัดจะไปสลัดอีกทีตอนมีลูกใหญ่ ครับ ไม่ต้องตกใจครับ บริเวณโคนก็ไม่ต้องเอาออกครับในความคิดของผม แต่บางท่านก็บอกว่าควรจะเอาออก อันนี้คือปุ๋ยชั้นดีครับเนี่ยครับปุ๋ยชั้นดีครับเนี่ยครับที่มันร่วงเลยครับ อันนี้เป็นแค่ 10% จากดอก 20,000 กว่าดอกครับ เหลือบนต้นอีก 10,000 กว่าดอกครับ อันนี้เราต้องการแค่ต้นละ100 ลูกนะครับนี่ครับมาดูครับ อันนี้ก็ การร่วงก็เยอะแยะนะไม่ต้องตกใจครับนี่ครับ ร่วงมากกว่าใบครับ มองไม่เห็นใบ <laughs> เรื่องปกติครับ เดี๋ยวฉายบนต้นให้ดูครับบนต้นก็ ผมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่ บนต้นก็คือนี่อันนี้คือติดแล้วครับบนต้นยังเหลืออีก ไม่น้อยครับบนต้น นี่เหลืออีกมานะครับโอ้โหลองคิดดูครับถ้าติดหมดนี่ต้นคงเอาไม่ไหวครับ ร่วงมาบ้างก็จะดีครับอย่าไปตกใจครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของทุเรียนครับ เขาก็จะร่วงในปริมาณที่เขาเลี้ยงไหวครับ ครับประมาณนี้ครับทุเรียน ก็มีร่วงปกติครับ ต้องตกใจครับมือใหม่ต่างๆไม่ต้องตกใจครับเรื่องธรรมดาครับ นี่ครับ จะเหลือขนาดนี้ครับแล้วจะเอาลูกไหวไหม ช่อนี้ก็ได้สัก3 ลูกเองเต็มที่แล้วครับมันเยอะไป แค่นี้ครับผม อันนี้ก็พามาดูทุเรียน อาจจะเจอว่าทำไมหางแย้ไหม้มันร่วงเยอะ ที่ร่วงเพราะว่ามันผสมไม่สมบูรณ์ไม่ติดครับ แล้วพบกันใหม่ครับเกษตร DIY